สร้าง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 ปีใหม่กัน สร้าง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 ปีใหม่กันหมู่เฮาร่วมใจลูกไทยอีสานมาม่วนน้ำกันวันปีใหม่สร้างสร้างสร้าง
ได้ไหม
มันสะดุดอยู่นิดนึงลมออกซี่ฟัน
เดี๋ยวขอฟังหน่อย
ได้อยู่
ดูได้
คิดว่าได้ คิดว่าได้ ต้องได้แน่
ได้ครับ
ใช่ไหม
ๆเย
ไปอีกท่อนเล้ยครับ
อันนี้
เออ
มือเขาหยาบแต่ใจเขาบ่นะ
ใช่
นี่ มาดูไกด์เรานะครับ
มือเขาหยาบแต่ใจเขาบ่นะ
โอเคอันนี้เปิดให้ซ้อมก่อน
จบแล้ว
<laughs> นึกว่าเอาแล้วอ่ะ
เปิดให้ซ้อมก่อนโอเคไปฮะ
มือเขาหยาบแต่ใจเขาบ่นะ
นี่แหละเดี๋ยวถ่าย MV แล้วก็คือต้องการเต้นแบบนี้เลย
นี่อ่ะ
โอเค
ดูได้ยินป่ะ
อ่า
มีแค่นี้ใช่ไหมตาเออ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแค่นี้อย่าร้องเยอะพี่จะเหนื่อย
โอเคฮะ
อ่า
เรียบร้อย
โอเคค่ะรบกวนคุณลูกค่ะ
คนต่อไปคนต่อไปขึ้น
คุณตาท่านหนึ่งค่ะรบกวนคุณลูกค่ะ
ขึ้นเขียง
เปลี่ยน
ไม่ต้องใช้โน้ตแล้วเนาะคุณลูกเก่งมาก
ขึ้นเขียง
ฉันกลัวแต่ฉันไม่อยากเป็นหม่อมประดิษฐ์ นั่น
โอเค ได้ไหมฮะ
Very good ดีมากเลยลูก
เอาก็หนีบหูแท้วะ
แม่เขาถึงได้เอาคืนมาไปอีกอันนึง
หม่อมประดิษฐ์หม่อมประดิษฐ์
วุ่นวาย ยิ่งกว่าประดิษฐ์อันนี้นะ
คอยดูนะคอยดูนะ
อ่ะ
เอาเสียงล่าคอไว้นิดเดียวนะ
ไม่จะคอทำไมลูกก็ตั้งทำของลูกเองสิ
ได้ครับ อ่ะลองดูนะฮะได้อยู่
เยี่ยม
นั่นเห็นไหม
เยี่ยมเนาะ
จะ
จังหวะแรกกูก็เข้าไม่ได้
ก็หนึ่งสองสาม มืออยากจะได้เอาไปนะ เดี๋ยวใกล้ละ
เกลียดความนมอ่ะ
อากาศร้อนพองเลยอ่ะ
นึกว่าเทศกาล นมหนองโพอะไร
รับงานได้หน่อยจ้า
อ่าเทศกาล
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ไทยเดนมาร์ก ตอนนี้เราอยู่ใจกลางพารากอนนะฮะ
คุณลูกคุยกับผู้ชายเหรอ นั่งวิดีโอให้หน่อยจาก TikTok
สนุกเขาละ
หนึ่ง มืด มืดกว่ามันมืดกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปปรับแสงแล้ว
โอ้ยเสียวอยู่นะ
ไม่มี
เดียวเลยนะเดียวเลยนะ ยืดหรือยังยืดหรือยัง ยืดแล้วนะ แล้วก็โพสแรงๆอะไรนะคนแรง
ได้
งั้นในตะแกรงนี่จำเป็นต้องใช้ไหม
เพราะที่แล้ว
ขยับไปได้ไหม แล้วคนจะติดไหมคนจะได้ถ้าได้ผมจะติดมา ได้นะ ได้ไหม ขอเข้ามา
พี่ต้องนะ
คนละฝั่งไหม
ไทยอีสาน
มาม่วนน้ำกัน อะไรนะมาม่วนน้ำกันวันปีใหม่เซิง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 อันนี้แบบว่า
มามวนน้ำกันวันปีใหม่เซิงเซิงเซิง ไอ้ตรงเซิงเซิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายทั้งหมด3 cut cut แรกร้องกับไมค์กับกล้องอีกอันหนึ่งมองกล้องอีกอันหนึ่งเล่นกันเอง นะครับ ไว้เพราะมันมีหลายมุกผมจะไม่ตัดใจ
ครับผม
ครับผม แล้วก็อีกอันหนึงคือมือเฮาอย่าใส่ใจเฮาบ่นะ
มือเฮาอยากจะใจเฮานะ บ่นะ
บ่นะ
แล้วคุณดูนะมันตอนมีบ้าง
แต่ระหว่างดนตรีมาผมเปิดให้ก็อยากให้รำอะไรไปด้วยนะครับใส่ไปอ่ะเรื่อยหน่อย
ได้ค่ะ
ได้ไหม feel นี้แจ็ค
ฮะ
ได้ไหม feel นี้
เห็นรถไหม ขอบคุณครับ
ขอลองขยับเข้ามาใกล้ๆใหม่ วันเดี๋ยวเอาซันกันมาช่วย
ได้ใกล้ๆ
พี่แจ็คเดี๋ยวตอนเก็บแคบอะหรือว่าเราออกหลอกมาทางนี้หน่อยไหม เพราะตึกนั้นสวย
ต้องทำเป็น dolly dolly รอบไม่เห็น dolly จ้า dolly จ้า
ก็จะถ่ายนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะถอยออก เดี๋ยวเอาช่วงแคบมาเดี๋ยวแบบ
ชอบเลย
อย่าแช่หลังนานเดี๋ยวเขาเห็นตำหนิ
<laughs> เดี๋ยวก็เห็นซิปแตก
เขาเห็นชิปแตก
<laughs>
ลูกกับฝรั่งทำไมผมแดงจัง แมงก็
ลองขยับมาอีกนิดนึง
อยากกินนั่นน่ะอยากกินชานมไข่มุกอ่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไปหาอะไรกินที่นี่พาต้องกินข้าววันเกิดกันนะ อยากกินอะไรคะอยากกินอะไรคะ
<laughs>
ก่อนอื่นพากูไปจอดที่อื่นก่อน ก่อนอื่นมาไปจอดที่อื่นก่อนนะ
เออเออ
เลี้ยงชานมไข่มุกพ่นไฟ
เอออะไรง่ายๆก็ได้วันนี้นัดผู้ชายไว้
โอ้ย
<laughs>
แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วว่า
นัดผู้ชายกินซีฟู้ด
มีลูกอาหารมาพอได้มีความหมายถือว่าชานมไข่มุกจบ
ที่อะไรวะ ท่าน้ำนนท์
เสือพ่นไฟนะ
อ่ะมาอันนี้เรามาเซิร์งก่อน
<laughs> ได้ได้ครับได้ครับ
ถึงว่าน้ำบ่อื้อบ่หืออหย่างกับเขาแหม
ได้อุ้ยเราเจอกันบ่อย
ก่อนนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยว
อ๋อ โอเค
ว่า
เออ
ไป
แป๊บนึงค่ะตีกันอยู่
ตีกันอยู่ค่ะ
สองปีใหม่กัน
เสียงหายว่าตีกัน
สองปีใหม่กันพวกเราร่วมใจลูกไทยอีสานมามวนน้ำกันวันปีใหม่เซิงเซิงเซิง
โอเคไปเมื่อกี้ตอนขึ้นไม่พร้อมกันใช่ไหม
ได้
เมื่อกี้
เพราะว่าด่ากันอยู่
ต้องนี้เลย ด่ากัน เดี๋ยวต้องทีหนึ่งพี่ต้องตอนเปิดที
ด่ากันอยู่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เก็บแคบด้านข้างตรงนั้น
นี่พูดก่อนนะ
อันนี้พูดก่อนเมื่อกี้ขึ้นไม่พร้อมกันเขายังด่ากันอยู่เลย เดี๋ยวบอก
อันนี้มองนี่นะ มองนี่นะ
ด่าที่กล้องจ้ะ
อ๋อ คุณมองไหน มองกล้อง
พร้อมครับ record จ้ะ ขอแค่ขึ้นเพิงให้พร้อมกันพอแล้วแหละ แย่กันหยอกกันได้นะจ๊ะ
อยากไปได้นะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
สอง
ฮ่าฮ่าเอาใหม่ไหม
เอาใหม่
จะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่เหนื่อย
เออ
แป๊บนึงรอเพลงก่อนนะ หัวขาที่ลมเลย
สองปีใหม่กัน สอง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 ปีใหม่กันพวกเราร่วมใจลูกไทยอีสานมาม่วนน้ำกันวันปีใหม่เซิงเซิงเซิง
โอเคครับคัดครับ
เซิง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 ปีใหม่กัน เซิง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 ปีใหม่กันพวกเราเข้าใจลูกไทยอีสานมาม่วนน้ำกันวันปีใหม่เซิงเซิงเซิง
ครับอันนี้มีคนนะครับมืออยากจะใช้นะ
มองไหนมองกล้อง
มองกล้องเลยครับ
มองบนเลยค่ะ เออ
ไม่ใช่บนไปนะ
เมื่อล่าบอกมองบน
ครับกล้อง speed ครับ5 4 3 action
มือ
มือเฮา
เอาใหม่ครับใหม่ครับใหม่ครับ
เดี๋ยวไม่ให้ฟังดนตรีเหรอเลือกไปเลย
ไปเลยไปเลย
อ๋อ
รอได้แล้ว เดี๋ยววางให้
5 4 3 action
มือเฮาหยาบแต่ใจเฮาบ่นา
โอเคครับอ่ะขอซ้ำอีกทีนึงเผื่อไว้เลย
5
อันนี้มันแคบมากเลยลูกไม่ต้องดิ้นมากอ๋อเหรอเอาแค่มือแบบแกว่งชิคๆ
ชิคๆ
แค่นี้นะ
จ้าจ้า
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เพิ่งเห็น
เขาถ่ายแค่นี้เขาถ่ายแค่นี้
4 3 2 action ครับเร็วไปเร็วไป5 4 3 2
มือเฮาหยาบแต่ใจเฮาบ่นา
โอเคครับคัดครับสวยตัด เรียบร้อย
ลืม
แล้วเดี๋ยวผมอยากอยู่ location เดียวข้างในจะได้ไม่ร้อน ฮะ
น่าจะได้
โทษทีนะครับ
พร้อมนะครับกันนะ
เร็วเร็วเร็วไฟมารถไฟมาพอดีเร็ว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 
รถไฟมา
เอาเลย
4 3 action
มือบ่หยาบแต่ใจเฮาบ่นา
กันเหนียวหนึ่งทีครับ5
มือบ่หยาบแต่
มือเฮาหยาบมือเฮาหยาบ
มือเฮาหยาบมือเฮาหยาบแต่ใจเฮาบ่นา
3 2 action
มือเฮาหยาบแต่ใจเฮาบ่นา
ครับ
ครับไป
ข้างในเหรอ
ไปข้างในอ่ะ
อุ้ยเสียวอ่ะ
อย่าออกไปอันตรายเสียวไหม
เอาเหรอเสียว
ให้สัมผัสความรู้สึกเสียวแค่นี้ก่อน
เสียวจริง
เดี๋ยวไปข้างในแล้วครับพี่ ก็ข้างในเดี๋ยวขอเข้าในเดี๋ยวจบเลย
โอเค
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 โอเคไหนบอก15 นาที15 นาทีครึ่งชั่วโมง
อีก5 นาทีไหมอีก5 นาที
อีก5 นาที
ตรงไหนคะ
เข้าไปเลย
ด้านในครับ
หลังจากวันนี้นะคะที่ทำงานกันมาแบบเหนื่อยๆแล้วเนาะ สิ่งหนึ่งที่ลาล่าไม่เคยลืมที่จะดื่มเลยค่ะ คือตัวนี้ขอบอกไว้ <laughs> คือตัวนี้อะไรค่ะ คือตัวนี้นี่ค่ะ Well You Collagen นี่นะคะ นี่แล้วก็มาดูแลผิวพรรณกันหน่อยนะจ๊ะหลังจากที่ทำงานมา เพราะว่าตัวนี้ก็จะทำให้เราได้ มีความรู้สึกสดชื่น ผิวพรรณของเราเอยผมหน้าเล็บของเราก็จะได้ดูแบบว่าแข็งแรงนะคะ นี่หนึ่งช้อนลงไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยจ้า คนเลยจ้า Well You Collagen นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์นะคะ ที่ ร่างกายของเราสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้อย่างรวดเร็วส่วนไหนที่สึกหรอนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยนะคะบำรุงนะคะ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีนะคะ ที่เห็นผลกับลาล่าจริง ๆ ก็คือเนี่ยเรื่องผมนะคะว่าผมที่ลาล่า เกิดมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะแข็งแรงนะคะ ดูแข็งแรงทำทรงอะไรก็ happy นะคะ หรือว่าจะเป็นเล็บน่ะเนี่ยปกติถ้าเล็บมันยาวมันจะฉีกแล้วเนี่ย คืออันนี้คือเล็บยาวแต่ว่าอยู่แน่นมากเลยนะคะ แล้วก็กระดูก แล้วก็ผิวที่อ่องต่องแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ตัวนี้คอลลาเจนตัวนี้คือสามารถแบบ มันละลายในน้ำเปล่าได้อย่างรวดเร็วหรือใครนะคะที่ถนัดอยากจะกินใส่น้ำส้มกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ย คือสามารถผสมได้หมดเลยนะคะ นี่ตัวผงคอลลาเจนก็จะ แป๊บเดียวเลยก็จะกลายเป็นน้ำเปล่านะคะ สักครู่นะคะตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้อายุนะคะทำลายเขาเรียกว่าอะไรระบบของเรานะ ไม่ใช่ว่าอายุเยอะพออายุเริ่มเยอะผิวพรรณก็เหี่ยวนะคะ หน้าตาก็แก่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูแลตัวนี้ เพราะตัวนี้นะคะ จะทำให้เขาเรียกอะไรทำให้ร่างกายของเราอะ ดูแบบว่าผิวพรรณเอยผมเอยเล็บเอยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แก่ก่อนวัยอะ คุณขาดูมันเป็นน้ำเปล่าไปแล้ว มันเป็นน้ำเปล่าไปแล้วนะคะ โปรโมชั่นวันนี้เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะคะ อย่างนี้นะคะ ดูแลผิวพรรณดูแลร่างกายนะ ดูแลตัวเองนะคะ สวยครบจบในหนึ่งกระปุกกับ Well You Collagen ตัวนี้นะจ๊ะ